ไม่ว่างแล้วจะเอาวันจันทร์ที่ชดเชยมันก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าวันที่จะเอาที่7ก็ไม่ได้จะเอาวันเสาร์ก็ไม่ได้ไงก็เลยเอาแม่วันอาทิตย์เลยเพราะว่ามันมี
ได้วันมงคล
ได้จะ
ตอนเช้าเหรอคะแม่
ก็เช้านี้แม่จะเลี้ยงข้าวคนแก่ แต่เดี๋ยววันที่7แม่ก็มาใส่บาตรของแม่กันเองแต่แม่บอกไว้เฉยๆนะ เสือก
ครับตอนนี้การวางดอกไม้จันทร์นะครับก็ผ่านไปแล้ว 40 นาทีนะครับ
ถ้าไปได้นะรู้สึกว่าถ้าไม่รู้นะ
ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อก็ยัง
แต่ไม่รู้ชุดไหนแม่ไม่รับรู้
ยืนกันอีกรอกันอีกมากมายนะครับรอกันอีกมากมายก็คงจะไม่พ้น
ทั้งแก่ทั้ง
ว่ากันก็นู่นแหละครับ1 ชั่วโมง
แต่งานนี้ขอเลี้ยงตัวเองบ้าง
ยังอยู่อีกมากนะครับที่ ยังไม่ได้วาง
ก็ได้
นะครับก็ไม่เป็นไรครับ รอได้ส่วนมากจะเป็นพี่น้องชาวอำเภอสวนผึ้งแล้วก็อำเภอบ้านคาที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ส่วนท่านที่อยู่บ้านไกลก็คงจะต้องเดินทาง รีบกลับ
นะคะแม่บอกว่าล่วงหน้าเฉยๆถ้าได้ก็ไปถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
พี่เปียกไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ท่านที่ทำสตังค์ ตกหล่นหายที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนขอให้ท่านมารับด้วยนะครับในกระเป๋ามีสตังค์ด้วย300 เศษนะครับ300 เศษ รู้ว่า300แล้วมาบอก ถ้าไม่มาหรือว่าอยากจะทำบุญเราก็จะทำบุญให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปเลยนะครับ โทรศัพท์โนเกียของท่านใดที่หล่นหาย หรือว่าลืมไว้นะครับให้มารับได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ รุ่นโนเกียนะครับ ของท่านใดที่หาย ขอให้มารับที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
เหตุปัจจโย อนัมปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย
แล้วก็ มือถือโนเกีย อีกหนึ่งเครื่องนะครับ ท่านใดทำหล่นหายขอให้มารับได้
โสโหติอเวเกโกโหติเยวาปนตัสมิงสมัยอัญเยปิอันติปติ ปันนา รุติโนธรรมาอิเนธรรมากุศลา จังขันธารุปขันโทเวทนาขันโทสัญญา สังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทตัสสะกตโม
ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณนะครับ
รู ปังขันโทยังกินเจรูปัง นาคตปัจจุปันนังอัจจันตังวาปหินทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวา นังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเก วาตเท
ออกไหม
ตันทังอภิสัญญูหิตวา
เอาสูตรเอาไว้เลย
สุติตวาหายังวุญจติรุปขันธุ สังฆโหอสังฆโหสังฆหิ นะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิ
โอเคงั้นไปแล้วนะครับ
อสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโคเวมปโย
บ๊ายบายครับ
โคสัมปโยเต เวมปโยตังเวมปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตัง สัมปัญญติโย ขันธปัญญันติอายตนะ
ท่านที่ต้องการอยากจะดื่ม กาแฟนะครับเชิญด้านล่างเลยครับเพราะว่าเจ้าของรีสอร์ท ริมน้ำ ลำปชีนะครับเชิญครับ
การจิการโทปรมานโทตาโตโสโหงคัง อุปลามปฏิสันติการตปรมานโท